วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าพลังการสร้างของพระวจนะหรือของพระวาทะ ในกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อ สามสิบสอง บัดนี้ข้าพเจ้าฝากท่านไว้กับพระเจ้าและกับคำแห่งพระคุณของพระองค์ซึ่งสามารถก่อสร้างท่านขึ้นได้และให้ท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชน ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งกล่าวว่าในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าพระวาทะเป็นพระเจ้าและพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง เป็นพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลง ก็หมายความว่าพระวาทะยังเป็นพระเจ้าในข้อที่สิบสี่บทเดียวกันได้กล่าวว่าพระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเราเราเห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดาบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะประสูตินะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เสด็จมาเหนือนางมารีหญิงพรหมจารี และถ้อยคำที่เธอได้รับจากพระเจ้าซึ่งทูตสวรรค์ได้แจ้งแก่เธอได้กลายเป็นเนื้อหนังในตัวเธอ พระวาทะนั้นได้กลายเป็นทารกนะคะ และเติบโตขึ้นเป็นผู้ชายก็คือพระเยซูคริสต์ดังนั้นพระเยซูก็คือพระวาทะของพระเจ้าที่ได้กลายเป็นมนุษย์พระองค์คือผลของพระคำที่ได้ตรัสกับนางมารี นะฮะ วันนี้ใครก็แล้วแต่ที่เราได้ยินได้ฟังพระคำของพระเจ้าผ่านการตรัสของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าผ่านการที่เราฟังคำเทศนาหรือฟังพระคำของพระเจ้าหรืออ่านพระคำของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดตาใจตาฝ่ายวิญญาณของเรา วันนี้นะคะพระคำของพระเจ้าจะยังมีอิทธิพล และก็จะเกิดผลเช่นเดียวกัน ในชีวิตของท่านนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าก็คือว่าต้องการให้พระคำเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับตัวเรา และเป็นเลือดเนื้อในตัวเราถ้าเป็นพระคำในการเยียวยารักษาพระคำนั้นก็จะขจัดโรคภัยให้หายไปจากร่างกายของเราและเข้าไปแทนที่ขจัดโรคเราได้ยินพระคำที่บอกว่าพระเจ้ารักษาโรคทุกโรคเมื่อเราเชื่อเรารับเอาเราก็จะหายโรคแล้วถ้อยคำนั้นก็จะไปอยู่ในตัวตนของเราให้เรารับพระคำง่ายๆรับด้วยความเชื่อเปิดใจต่อพระวจนะ ถ้าเราให้ความสำคัญกับพระวจนะเราจะต้องจดจ่อเราจะต้องใส่ใจสนใจ อะไรก็แล้วแต่ที่เราเชื่อและเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาเป็นพระคำของพระเจ้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับเราพูดกับเราเปิดเผยสำแดงนะคะเราจะได้รับพระพรเราจะได้รับสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสกับเราแน่นอนเหมือนกับมารีมารีได้ยินทูตสวรรค์มาแจ้งข่าวนะคะบอกว่าพระเยซูจะมาปฏิสนธิในครรภ์ของเธอ แล้วก็จะตั้งครรภ์แล้วก็คลอดเป็นพระกุมารเยซูนางก็รับเอาด้วยความเชื่อ แล้วหลังจากนั้น ก็เกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ได้ยินได้ฟังคำเทศนาหรือพระวจนะคำของพระเจ้าผ่านคนของพระเจ้าทูตสวรรค์ของพระเจ้าทูตก็คือผู้รับใช้ของพระเจ้าที่มาเป่าประกาศถ้อยคำของพระเจ้าแม้จะผ่านของประทานต่างๆที่พระเจ้าใช้แล้วก็เจิมแต่งตั้งเอาไว้เพื่อที่จะเป่าประกาศพระวจนะคำของพระเจ้ามายังชีวิตของเราเมื่อเราเปิดใจรับถ้อยคำไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรที่อยู่ในพระคำของพระเจ้านั่นแหละเราก็จะได้รับสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังแน่นอน เอเมน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหายโรคเราก็ต้องสนใจพระคำเกี่ยวกับการรักษาโรคถ้าเราต้องการพระคำของพระเจ้าให้เรากลับสู่สภาพดีเราก็ต้องเชื่อในถ้อยคำที่พระเจ้าตรัสกับเรา ถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าเรายังเป็นคนบาปอยู่เราจะต้องอ่านพระคำของพระเจ้าเกี่ยวกับการชำระโดยพระโลหิต ว่าพระเยซูได้ทรงกระทำกิจอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือมาตายไถ่บาปของเราเราจะต้องอ่านพระคำแล้วก็เชื่อเอาจนกว่าพระคำของพระเจ้าจะไปแทนที่ความรู้สึกที่ไม่เป็นจริงการโกหกหลอกลวงของมารซาตานวันนี้พระคำของพระเจ้าเป็นจริงยิ่งกว่าสิ่งใดเมื่อพระเจ้าพูดกับเราเมื่อพระเจ้าตรัสผ่านคนของพระเจ้าผ่านการอ่านพระคำของพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวหรือว่าการที่เรามาโบสถ์กันที่เราได้ยินได้ฟังพระวจนะหรือผ่านพี่น้องที่รักพระเจ้าผ่านหัวหน้าเซลล์หรือผ่านคนที่มีการเจิมที่มีพระวิญญาณหรือผ่านซึ่งกันและกัน พระคำของพระเจ้าสามารถที่จะผลิตบางสิ่งบางอย่างที่เราได้ยินนั่นแหละจะปรากฏขึ้น วันนี้เราก็ต้องตั้งใจที่จะฟังพระวจนะให้ดีๆเราก็รับเอาหลายคนไปฟังข่าวร้ายเราก็ตั้งใจฟังเสียเหลือเกินข่าวร้ายก็เลยเกิดขึ้นในบ้านของตัวเอง เพราะฉะนั้นให้เราระมัดระวังในเรื่องการฟัง เราฟังอะไรมาก ฟังปัญหามากปัญหาก็จะเกิดขึ้น ฟังพระคำมากพระคำก็จะผลิตผลให้กับเราฟังคนนินทาเดี๋ยวเราก็กลายเป็นคนนินทา ฟังคนที่กล่าวโทษกล่าวร้ายแล้วเราก็จะกลายเป็นคนกล่าวโทษกล่าวร้าย ฟังแต่ข่าวร้ายข่าวร้ายก็เกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลา วันนี้ขอให้เราที่จะจดจ่อในการฟังฟังพระวจนะฟังเรื่องฤทธิเดชฟังว่าพระเจ้าทำได้ฟังในสิ่งที่พระเจ้าจะให้เราเป็นดังที่เราได้ยินได้ฟังเราป่วยปางตายเรายังจะไปฟังข่าวร้ายอยู่หรือ วันนี้เราต้องฟังข่าวดีเราต้องฟังพระคำของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับการเยียวยารักษาสิคะ เราต้องฉลาด เราต้องเปิดใจกับพระวจนะคำของพระเจ้าอยากจะบอกให้ทราบนะคะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดียอดเยี่ยมไม่มีฝ่อ ตั้งใจฟัง ฟังให้บ่อยๆฟังจนเข้าไปในกระแสเลือด ในเลือดในเนื้อในตัวของเรา ถ้าพระคำของพระเจ้าเข้าไปเมื่อไหร่นั่นเขาเรียกว่าทั้งขจัดโรคภัยทั้งขจัดความชั่วร้ายต่างๆแล้วก็พระคำก็จะไปยึดหัวหาดในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังพระคำของพระเจ้าแล้วขอไปทีก็ขอให้เราที่จะตั้งใจฟังดีๆจดจ่ออย่าให้อะไรมารบกวนแล้วเราจะเห็นผลแน่นอนพระคำสามารถเปลี่ยนเลือดของคุณได้ถ้าเลือดของเราเป็นมะเร็ง ถ้าเนื้อของเราเป็นมะเร็งถ้าอวัยวะของเรามีโรคภัยไข้เจ็บพระคำสามารถที่จะสร้างอวัยวะใหม่ให้กับเราได้ขอบอกให้เราใส่ใจให้เราสนใจให้หนักๆกับพระคำเนี่ยอย่าไป คิดว่าพระคำเป็นความรู้ทั่วไป พระคำของพระเจ้าเป็นพระวาทะพระคำของพระเจ้าคือถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะผลิตสิ่งใหม่ๆในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่เห็นคุณค่าพระคำพระคำนั้นแหละจะเป็นมรดกของเราพระคำสามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่ายิ่งกว่าเราขอและคิดได้พระคำของพระเจ้าสามารถที่จะเปลี่ยนไตให้เราใหม่พระคำของพระเจ้าที่จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสให้กับเราหลายคนไปสนใจแต่ ติ๊กต็อก ไปสนใจแต่คำโฆษณาอะไรมากมายในโลกใบนี้วันนี้พระคำของพระเจ้าเป็นยิ่งกว่าอะไรต่างๆในโลกที่คุณกำลังใส่ใจสนใจอยู่ก็ขอให้เราที่จะสนใจพระวจนะอย่าลืมเราย้ำกันบ่อยว่าพระเจ้าสร้างโลกด้วยพระดำรัส โลกนี้ถูกผดุงด้วยพระคำของพระเจ้าฟังแต่ว่าพระเจ้าสร้างโลกนะก็คิดเอาเองว่าจะใหญ่ขนาดไหนและหลายคนเนี่ยก็มืดมนจนไปให้ต้นไม้เป็นพระให้หินให้อิฐให้ปูนเป็นพระในใจของเขานี่คือความคิดที่มืดมนนี่คือการที่เราฟังคำโกหกของมารวันนี้เราต้องอยู่ในความจริงอยู่ในพระวจนะให้ได้ อย่าสับสน อย่ามืดมน พระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งกล่าวว่าในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าและในข้อที่สิบสี่พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเราเราเห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดาบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริงเราต้องเชื่อให้ได้นะฮะในหนังสือกิจการบทที่ยี่สิบข้อสามสิบสองบัดนี้ข้าพเจ้าฝากท่านไว้กับพระเจ้าและกับคำแห่งพระคุณของพระองค์ซึ่งสามารถก่อสร้างท่านขึ้นได้และให้ท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชนวันนี้เราใส่ใจสนใจอะไรสนใจพระคำไหมเชื่อไหมว่าพระคำเป็นความจริงเชื่อไหมว่าพระวาทะมีฤทธิเดชและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเรา และมีผลผลิตฟังพระคำให้เยอะๆเรียนพระวจนะคำของพระเจ้าให้มากๆอย่าเบื่อ เอเมนไหมคะ ฟังไปเถอะถึงเวลาสะสมพระดำรัสของพระเจ้าเหมือนโยบบทที่ยี่สิบสองนี่แหละข้อยี่สิบสองถ้าเราสะสมพระดำรัสของพระเจ้าเรากำลังมีมรดกเรากำลังมีผลผลิตที่ดียอดเยี่ยม หลายคนฟังสิ่งที่เป็นข่าวร้ายเยอะมันก็ไปอยู่ในชีวิตของเราเยอะๆเพราะฉะนั้นแม้แต่ว่าเราไปฟังปัญหาของชาวบ้านชาวเมืองมาเราต้องมาล้างให้สะอาดชำระความคิดชำระหูของเรา <laughs> ชำระวิญญาณของเราร่างกายของเรา เพื่อเราจะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นอยู่กับเราติดตัวติดวิญญาณของเราเข้าใจไหมคะวันนี้พระโลหิตของพระเจ้าล้างออกจากชีวิตของเราได้ล้างปัญหาของเราล้างปัญหาชาวบ้านล้างคำสาปแช่งและพระคำของพระเจ้าจะเข้าไปแทนที่เพราะนั้นให้เราหิวกระหายฟังพระวจนะหิวกระหายฟังเทศนาหิวกระหายในการที่จะรับถ้อยคำของพระเจ้าเราจะรับการเปลี่ยนแปลงพระคำจะสามารถสร้างอวัยวะที่ขาดหายไปขึ้นมาใหม่ด้วยซ้ำไปนี่คือสิ่งที่เราจะต้องขยันอย่าไปขยันแต่ว่าเราจะต้องทำงานเราจะต้องหาเงินเราจะต้อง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 ไปผลิตสิ่งนั้นสิ่งนี้แน่นอนสิ่งนั้นเราต้องทำเราต้องรับผิดชอบด้วยแต่อย่าทิ้งพระคำ อย่าทิ้งพระวจนะให้พระคำของพระเจ้าเป็นโคมส่องเท้าในการดำเนินชีวิตของเรา ให้พระคำเนี่ยทำงานในชีวิตของท่านด้วย บางคนไม่เข้าใจหลักการนี้ไม่เข้าใจหลักการในการเปิดรับพระคำไม่เห็นคุณค่าไม่ให้เกียรติไม่ใส่ใจไม่สนใจพร้อมที่จะทิ้งขว้างได้เมื่อไหร่ก็ได้ อย่าให้เราทำแบบนั้น พระคำของพระเจ้าเป็นถ้อยคำที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นถ้อยคำที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้ถ้าเราใส่ใจสนใจและเห็นคุณค่าและให้เกียรติและยำเกรงพระเจ้าในอิสยาห์บทที่หกสิบหกข้อที่สองที่บอกว่าให้เราตัวสั่นยำเกรงพระคำ ไม่ฟังขอไปทีไม่ฟังด้วยท่าทีที่ไม่ได้ให้เกียรติต้องยำเกรงจนตัวสั่นมารซาตานก็เชื่อทูตสวรรค์ก็ลุ้นแต่มารซาตานไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับใจใหม่ใครก็แล้วแต่ที่ตัวสั่นไม่ใช่กลัวเหมือนกลัวผีผีนะคะแต่ยำเกรงให้เกียรติสูงสุดเพราะว่าเป็นถ้อยคำที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระคำที่ที่พระเจ้าจะให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในตัวตนของเรา และให้หัวใจใหม่กับเราถ้าหากเรามีปัญหาเรื่องต่างๆที่อยู่ในใจที่อยู่ในหัวใจ เราต้องรับพระวจนะคำของพระเจ้าไปเยียวยารักษาและพระองค์จะผลิตสิ่งดีๆหลายคนโอ้โหไปสนใจเรื่องโอ้เนื้อหนัง เรื่องค่านิยมของโลกแต่เราไม่สนใจพระวจนะ อันตรายนะอย่าลืมนะคะผีเนี่ยนะคะปกครองโลกนี้ด้วย เพราะว่ามนุษย์ได้ล้มลงในความบาปแต่คนที่สนใจพระคำใส่ใจสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราเราก็จะได้รับพระพรได้รับมรดกที่มาจากพระเจ้ามารซาตานแตะต้องเราไม่ได้แม้เราจะมีปัญหามากมายเราจะได้รับการปลดปล่อยเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงขอท้าทายให้เรารับพระคำทุกวันเรื่อยไปรับเยอะๆขอให้เราหิวกระหายพระวจนะ เมื่อเราหิวกระหายพระวจนะเรากำลังรับฤทธิเดชอำนาจของพระเจ้าเข้ามาในตัวเราเป็นพลังแห่งการสร้างของพระเจ้าให้เราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราในการอ่านพระคำในการศึกษาพระวจนะในการฟังพระวจนะ เราต้องเก็บทุกแต้ม นะการมาโบสถ์ของเราเราต้องใส่ใจสนใจพระวจนะเห็นคุณค่า เราจะไม่มาแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ให้คุณค่าเราจะไม่มาโบสถ์เพียงขอไปทีเราจะต้องให้น้ำหนักว่าเราจะต้องมารับพระคำให้ได้นมัสการพระเจ้าให้ได้จดจ่อที่พระเจ้าให้ได้ และการมาโบสถ์ของเราจะเป็นพระพรมหาศาล เราจะสูงขึ้นทางเดียวก็ไม่แปลกใจที่พระวจนะคำของพระเจ้าในอิสยาห์บทที่ห้าสิบแปดข้อสิบสามถึงสิบสี่พูดกับเราชัดเจนว่าใครก็แล้วแต่ที่สัตย์ซื่อวันสะบาโตและคำว่าสัตย์ซื่อก็คือเราจะต้องมาหาพระเจ้านะคะ มาจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเรามีเพื่อนขอบคุณพระเจ้าเรามาสามัคคีธรรมกับพี่น้องเสริมสร้างซึ่งกันและกันนะก็เป็นพระพรอีกด้านหนึ่งแต่ถ้าเราเป็นคนที่จดจ่อเราก็ให้เกียรติเราจะต้องมาให้ทันพระคำของพระเจ้าทุกช่วงทุกตอนเราจะรับพระพร ให้คุณค่ากับการฟังพระวจนะ หกวันเราทำงานเต็มที่นะคะเราต้องเรียบเรียงเสียงประสาน นะเรียงลำดับให้ถูกต้องใครก็แล้วแต่ที่เห็นคุณค่าพระวจนะเราจะรับมรดก เราจะสูงขึ้นทางเดียวเมื่อเราเผชิญปัญหาพระเจ้าจะไม่ลืมเรา พระคำของพระเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังนั่นแหละจะผลิตสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับเราขอให้เราใส่ใจสนใจตั้งอกตั้งใจที่จะมารับพระพรอย่าให้เราคิดไม่ดีกับพระวจนะหรือคิดไม่ดีกับแผนการนโยบายของพระเจ้า พระเจ้ามีแผนการที่จะมาอวยพรมนุษย์แม้แต่การนำมาโบสถ์แม้แต่การที่พระองค์ให้เราหยุดวันอาทิตย์แม้แต่การที่เราใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวหรือใช้เวลาส่วนรวมถ้าไม่มีประโยชน์พระเจ้าคงไม่ให้เพราะฉะนั้นให้เราให้น้ำหนักกับสิ่งที่พระเจ้าบอกเรา และเราก็รับเอา แม้ว่ามีอุปสรรคปัญหามันมีแน่นอน มารซาตานก็พยายามที่จะขัดขวางคนไม่ให้มาโบสถ์บ้างไม่ให้สนใจงานพระเจ้าบ้างไม่ให้สนใจนะเรื่องฝ่ายวิญญาณบ้างไม่สนใจพระวจนะหนักไปกว่านั้นก็คือไม่ต้องอ่านไม่ต้องรับพระวจนะเลยแล้วก็ยิงต่อพระคำอันนั้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจนะคะว่ามารซาตานมันยิ้มหวาน เราอย่าไปยิงขนาดโลกนี้ยังถูกผดุงไว้ด้วยพระคำเลย เพราะนั้นอย่ายอมให้มารซาตานมาโกหกหลอกลวงเราอีกต่อไปเพื่อเราจะไม่มืดมนเราจะต้องเปิดใจต่อพระวจนะรับพระวจนะเหมือนนางมาลีขนาดนางเป็นหญิงพรหมจารีเมื่อนางรับถ้อยคำจากทูตสวรรค์ นะคะเราก็เห็นว่าสิ่งที่นางได้ยินก็ปรากฏขึ้น ในครรภ์ของนางนี่คือผลผลิตจากการรับพระคำ จากการได้ยินได้ฟังแม้วันนี้มันยังไม่เกิดขึ้น แต่เชื่อเถอะ จะมีผลที่เกิดขึ้นแน่นอน มาลีรับเป็นแบบอย่างให้กับเราวันนี้ถ้าเราได้ยินได้ฟังพระวจนะตอนใดตอนไหนก็แล้วแต่พระคำของพระเจ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ดีทุกเมล็ดอยู่แล้วขอให้เราเปิดใจ แม้จะเป็นการตักเตือนเราด้วยเตือนเราไม่ให้ทำบาปด้วยถ้าเราเชื่อฟังเราก็จะรับพระพรเราจะไม่มีคำสาปเราจะไม่มีความทุกข์ทรมานที่จะมากัดกินชีวิตของเราชีวิตของเราจะไม่กร่อน นะขอพระเจ้าให้เราที่จะมั่นคงและเข้มแข็งในการที่เราจะก้าวไปกับพระเจ้าโดยการที่เราให้น้ำหนักแล้วก็เชื่อพระวจนะคำของพระเจ้าหัวปรักหัวปรำเพราะฉะนั้นให้เราเนี่ยอย่าเบื่อหน่ายพระดำรัสว่าสถานการณ์ที่เราอยู่แบบสภาพสิ้นหวังอย่าหมดหวังหรืออย่าท้อใจเพราะว่าสภาพปัญหาทางเศรษฐกิจก็ดีสุขภาพก็ดีนะคะปัญหามากมาย อย่าอยู่แบบสิ้นหวังเลยให้เราลุกขึ้นเปิดใจรับพระวจนะ เชื่อพระวจนะรับถ้อยคำของพระเจ้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เราต้องขับไล่วิญญาณหดหู่ ลองขับไล่วิญญาณแห่งปัญหา คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยปัญหาเยอะกว่าพวกเราด้วยซ้ำไปไม่มีทางออกบางคนก็ฆ่าตัวตาย บางคนก็ประชดชีวิตไปทำบาป เขาจึงมีคำว่าไหนๆก็ไหนๆวันนี้ไม่ใช่พวกเรา แม้ว่าเราจะเผชิญกับอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่สิ้นหวังเราจะไม่ท้อเราจะเปิดใจของเราต่อพระคำเราจะให้พระคำสร้างสิ่งใหม่ในชีวิตของเราเราจะเชื่อและรับเอาพระคำจะเปลี่ยนแปลงเราแน่นอนพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราโดยการที่เราให้พระคำของพระเจ้าเข้ามาในใจเข้ามาในวิญญาณและเราก็ใช้พระวจนะคำของพระเจ้าในการดำรงชีวิตให้เราภาวนาพระคำย่อยพระคำตรึกตรองใคร่ครวญพระวจนะที่เราได้ยินได้ฟังนี่แหละ จนความจริงในพระคำก่อร่างขึ้นมาในตัวตนของเราและเราจะรู้เมื่อสิ่งเหล่านั้นปรากฏขึ้น นางมารีมารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็ตั้งครรภ์แล้ว แต่ตอนที่นางรับพระคำยังไม่ได้เกิดขึ้นแค่นางรับเอา นะ ให้เรามีความเชื่อว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังโดยเฉพาะฟังพระวจนะคำของพระเจ้าทุกวันเรื่อยไป จะทำให้เราเติบโตจะทำให้เราเข้มแข็งจะทำให้เราได้รับพระพร จะทำให้เรามีมรดกจะทำให้เราไปได้ไกล ถ้าตราบใดเรายังสัตย์ซื่อและเราถ่อมใจให้เกียรติพระคำอยู่เรื่อยไปพระเจ้าจะผลิตสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับเรา อย่าลืมนะคะสมองของเราเนี่ยจะรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ เมื่อเราได้ยินพระคำบ่อยๆช่วงแรกๆฟังอาจจะยังไม่ทะลุทะลวงฟังจนเกิดการทะลุทะลวง เราจะเห็นด้วยกับพระคำ ถ้าความคิดของเรายังไม่เห็นด้วยเราต้องฟังจนเห็นด้วย เราต้องฟังจนพระคำของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของท่าน เอเมน อย่าเบื่ออย่าท้ออย่าถอยแม้ว่าฟังแล้วยังไม่เกิดผลตอนนี้ขอให้เราฟังอย่างต่อเนื่องขอให้เราที่จะหิวกระหายหลายคนฟังไปฟังมานะคะแทนที่ความเชื่อจะมากขึ้นแต่ว่าฟังจนคุ้นเคยก็เลยไม่ให้ความสำคัญอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะเราต้องขับวิญญาณคุ้นเคยวิญญาณไม่เห็นคุณค่าพระคำนั่นแหละมันจะไม่มีชีวิตมันจะเป็นเรื่องศาสนาไปแล้วเราก็จะไม่มีผลผลิต วันนี้เราต้องรับพระคำของพระเจ้าสดใหม่ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยแม้ว่าเราจะเผชิญกับปัญหาอะไรเราก็จะรู้ว่าเรามีอาวุธที่ร้ายแรงก็คือพระวจนะ ที่จะทำสงครามทำให้เรามีชัยชนะอยู่เรื่อยไปจะมีผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการที่เราเชื่อและทำตามพระคำในชีวิตของเราแน่นอนค่ะแต่พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่มีฤทธิ์เดชแล้วก็มีผลผลิตมีประสิทธิภาพประสิทธิผลเพราะถ้อยคำของพระเจ้ามีชีวิต ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรเราที่เราจะเห็นคุณค่าเปิดใจต่อพระวจนะ ให้ความสำคัญจดจ่อที่พระคำของพระเจ้าภาวนาพระคำของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนพระคำจะ คละเคล้าเข้าไปในวิญญาณจิตใจและร่างกายของข้าพระองค์เสมอทำให้ความจริงพระวจนะนั้นเกิดผลเป็นจริงในชีวิตและทุกสถานการณ์ที่เป็นอยู่ฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจพระคำของพระเจ้าจะทำกิจในชีวิตของเราเรื่อยไป ทุกครั้งที่เราได้ยินเรากำลังรับมรดกเรากำลังรับผลิตผลที่ยอดเยี่ยม เราจะไม่ฟังแบบเลื่อนลอยแต่เราจะฟังด้วยใจจดจ่อด้วยความเชื่อเราขอบคุณพระองค์อวยพรใจของเราที่จะเปิดต่อพระคำสมองของเราสติปัญญาวิญญาณของเราจะเปิดต่อพระคำ พระคำจะแทนที่โรคภัยไข้เจ็บพระคำจะแทนที่ปัญหาพระคำของพระเจ้าจะไล่ขับไล่ผีมารซาตานออกไปหรือโอขยะฝ่ายวิญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตของเราเราจะมีสุขภาพดีวิถีเลิศให้เราเชื่อและรับเอาเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีในเช้านะคะ
นะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เจ้า